สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมสันนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันใน Maple Series episode ที่ 6 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ West Vancouver นะครับ โดยสถานที่ใน West Vancouver ที่ผมเลือกที่จะมาเที่ยวเนี่ยก็จะมีที่ Horseshoe Bay กับ Lighthouse Park นะครับ โดยตอนนี้ผมอยู่ที่ Horseshoe Bay นะครับ เดินทางมาจากบ้านเราก็ใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งในการเดินทางที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยเดินทางมาตอนอยู่ Vancouver เลยนะครับ คือมันออกห่างจากตัวเมืองค่อนข้างไกลระดับหนึ่งเลยเนาะ แล้วก็บรรยากาศที่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็คือเทือกเขาหิมาลัยประมาณ 4-5 ลูกนะครับ เรียงติดกันแล้วก็มีหิมะปกคลุมด้านบน แล้วก็มีเมฆลอยตัวอยู่บนระดับยอดเขาอ่ะแล้วก็มีอ่าวลำธารที่แบบคลื่นซัดเบาๆ มีเรือกำลังเทียบท่า มีคนเดินพลุกพล่านแล้วก็มีเขาล้อมรอบแบบเขาเขียวๆนี่บรรยากาศโคตรจะดีเลยนะครับแบบเย็นสบายมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีฝนปรอยๆระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าวันนี้ตอน 4-5 โมงเนี่ยฝนจะตกที่ Vancouver นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ ที่ Horseshoe Bay ให้ชมกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่เนี่ยเป็นยังไงผมบอกได้คำเดียวเลยว่าบรรยากาศโคตรดีนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินเล่นที่ Horseshoe Bay เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วด้วยความที่เมื่อคืนเนี่ยผมนอนน้อยมากๆ นอนอยู่แค่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเองนะครับ ผมก็เลยไปซื้อกาแฟ Starbucks มากินนะครับ เป็นคาราเมลลาเต้นะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินกาแฟเลย เพราะรู้สึกว่ารสชาติมันไม่อร่อย มันขมนะครับ แต่ตอนที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย ผมได้ลองกินคาราเมลลาเต้ของ Starbucks ไปครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย มันติดใจด้วยความที่มันเป็นลาเต้อะมันอาจจะไม่ได้มีความเป็นกาแฟมากก็เท่าไหร่นะครับ ก็เลยโอเคติดใจก็เลยซื้อมากินอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะเดินทางไปที่ Lighthouse Park กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์จากที่ Horseshoe Bay เพื่อที่จะไป Lighthouse Park กันนะครับ ก็ผมต้องรอรถเมล์อีกประมาณ 15 นาทีเลยนะครับก่อนรถเมล์จะเข้ามาที่นี่นะครับ แต่ก็พอที่จะให้อภัยได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ที่เราอยู่ที่ Horseshoe Bay เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างไกลจากเมืองระดับหนึ่งเลยการที่จะมีรถเมล์เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าแรระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงทางเข้า Lighthouse Park แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างที่จะไกลแบบไกลมากๆสำหรับการเดินเท้านะ คือถ้าเรานั่งยานพาหนะแบบรถเมล์หรือรถยนต์เนี่ย1กิโลเนี่ยมันถือว่าไม่ไกลนะ แต่ถ้าเกิดเราเดินเท้า 1 กิโลเนี่ยมี 20 นาทีนะกว่าจะเดินทางถึง แต่ก็ เอาวะเรามาถึงที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศถือว่าค่อนข้างที่จะครึมๆเหมือนกันนะ แบบฝนมันทำท่าใกล้จะตกอะแปลว่าเราจะต้องรีบเดินไปแล้วก็รีบถ่ายรูปแล้วก็ต้องรีบกลับมาด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะฝนตกเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวสำหรับเรื่องฝนตกมาเลย เพราะเรากะเวลาไว้แล้วว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อน 4 โมงเย็นนะครับผม เดินทางกลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่เดินค่อนข้างเยอะมากๆ คือแบบผมเริ่มออกเดินทางตั้งแต่ 11 โมงครึ่งใช่ไหมจนตอนนี้คือ 1 ทุ่มเนี่ยเพิ่งมาถึงห้องเนี่ยก็แบบโอ้โหสภาพเหนื่อยโคตรๆเลยนะฮะ คืนนี้นี่น่าจะหลับสบายเลยเหมือนกันนะ แล้วก็คือหลังจากที่ผมไปถ่ายรูปตรง Lighthouse Park เสร็จใช่ไหมหลังจากนั้นนะคือมันฝนตกเว้ยผมก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเลย แล้วก็ตอนที่ผมนั่งรถเมล์กลับเนี่ย สะพานไลออนเกตที่ผมจะต้องข้ามไปเนี่ย มันมีรถชนทำให้รถเมล์ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนเส้นทางไปนะก็คือต้องไปนั่ง SeaBus เพื่อที่จะกลับเข้าไปตัว downtown Vancouver แล้วก็นั่งรถเมล์กลับมาที่บ้านนี่ถือว่าโอ้โห สุดๆเลยแบบวันนี้นี่เหนื่อยโคตรๆเลยนะฮะก็อาจจะไม่ได้ถ่าย Maple Series อีกสักพักหนึ่งเลยนะเพราะว่าไม่รู้จะไปถ่ายอะไรเหมือนกัน คือมีแผนคร่าวๆแล้วล่ะแต่แบบว่าช่วงเดือนหน้าเนี่ยก็มีเรียนหนักระดับหนึ่งเลย แล้วก็แบบมันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย แล้วก็เราอาจจะต้องเริ่มที่จะหางาน co-op แล้วด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามที่จะถ่ายคลิปแนวตั้งคลิป short อะไรลงไปเรื่อยๆ เท่าที่ผมคิดได้นะครับ จริงๆก็มีแผนที่จะไปปีนเขาอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่า อาจจะพักไว้ก่อนสักพักหนึ่งให้ไปเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะไป hiking อีกครั้งหนึ่งคือวันนี้ไป hike มาแล้วมันเหนื่อยมากเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ไว้รอชม Maple Series ตอนที่ 7 ในอนาคตอีกนานหรือไม่นานนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ